สวัสดีครับผมเจ้าชายเกษตรเราจะมาพูดถึงเรื่องของการวันกำหนดการในการเลือกตั้ง นะครับกกตหรือว่าพวกแก่เกือบตายนี้นะครับ งานนี้ได้ซับสนซ่อนเงื่อนได้วางหมากซ่อนเงื่อนนอกจากแบ่งเขตที่เป็นตัวจุกกระดุยหรือว่าตัวสไลเมนเดอร์แล้วนะครับก็ยังมีในเรื่องของการ บัตร การทำบัตรให้ประชาชนเนี่ยไปลงคะแนนไปเลือกผู้แทนของท่านไปเลือกพรรคของท่านสร้างความวุ่นวายมากครับ ด่านนี้ไม่ต้องแปลกใจครับเขาวางหมากมาเพื่อเป็นบันไดฐานที่เขาจะเดินไปสู่ ยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีอะไรของเขาต่างๆเราไม่ทราบหรอกนะ วันนี้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องถือใบแดงอยู่ในมือแล้วนะครับ ใบแดงในมือก็คือเราไม่เอาพรรคพวกที่ไปรวมกับ พวกรัฐบาลคราวที่แล้วพวกที่ไปรวมกับพวกแปดเปื้อนทั้งหมดนี่นะฮะ นะครับพรรคพวกนี้นะฮะคือให้ใบแดงโดยที่เราไม่ลง ไม่ลงคะแนนให้ทั้งตัวบุคคลไม่ลงคะแนนให้ทั้งพรรคด้วย จะสนิทสนมขนาดไหนแต่ไปอยู่พรรคพวกนี้ก็อย่าเลือกครับเพื่อสิทธิ์ของเราครับท่านผู้ชมครับเพื่อสิทธิ์ของเราส่วนความเป็นส่วนตัวเราก็คบกันเหมือนเดิมแต่การกาคะแนนเราเอาเพื่อเอาพรรคผมไม่ได้หาเสียงให้พรรคเพื่อไทยหรอก ผมเนี่ยชื่นชอบนโยบายตั้งแต่พรรคไทยรักไทยผมชื่นชอบตั้งแต่พรรคพลังประชาชนจนมาถึงพรรคเพื่อไทย นโยบายของเขาที่ออกมาเนี่ยมันจับต้องได้ ประชาชนมีอยู่มีกิน เรื่องปากท้องนี่สำคัญ เรื่องมีเงินในกระเป๋านี่มันก็สำคัญครับทำอะไรก็สะดวกถ้ามีเงิน อย่างไม่มีเงินเลยเนี่ยฮะเรามียางเราไปกรีดตื่นเช้าก็ได้ตังค์เรามีข้าวในนาเราเอาไปขายเราก็ได้ตังค์แต่ทุกวันมันขายยากเย็นนะครับ ถามว่าคนไม่มีนาทำไงขายของส้มตำร้านครับรถสามล้อรถตุ๊กตุ๊กรถแท็กซี่รถอะไรต่อมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆนี่ครับรถรับจ้างก็มีเงิน สถานบันเทิงเริงรมย์ต่างๆก็เปิดก็มีเงินไปเที่ยว นะครับเงินมันหมุนไปเนี่ยเศรษฐกิจมันก็ดี ไม่ใช่ไปเป็นกระจุกอุ้มให้พวกคนรวยพวกอยู่ตั้งแต่ระดับกลางขึ้นไปนี่มีกินมีใช้อยู่คนเดียว นะฮะและบังคับให้จนแล้วก็ชี้นิ้วคอยเยียวยาให้ป้อนข้าวหน่อยคำหนึ่งเพื่อมึงอย่าลืมบุญคุณกูนะกูให้ข้าวมึงกิน ใช่ไหมครับ วันนี้ พวกคนที่คิดอย่างนี้มันจะได้สำนึกถ้าเรามาคิดแบบเจ้าชายกำลังจะบอกเนี่ย แปดปีที่ผ่านมาเราไม่ได้อะไรแปดปีที่ผ่านมาเราบอบช้ำขนาดไหนแปดปีที่ผ่านมาเราล้มหายตายจากเพราะอะไร การแก้ปัญหาของเรื่องการทำมาหากินมันสำคัญที่สุด นะครับคุณจะเกลียดทักษิณก็เกลียดไปคุณจะเกลียดใครก็เกลียดไป แต่ในทางส่วนรวมเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่ออนาคตนะครับ ผมว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขา ทำเศรษฐกิจมาทำอะไรมาเนี่ยมันจับต้องได้ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ ที่พวกแก่เกือบตายมันวางแผนเอาไว้นะครับ บัตรสองใบนี้นะครับทำความเข้าใจนะครับเช็คชื่อให้เรียบร้อย ว่าตัวเองอยู่เขตไหน พื้นที่อะไร อำเภออะไรจังหวัดอะไรอยู่เขตไหนจำไว้ให้ดีนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ให้ลูกให้หลานให้คนที่ไว้วางใจไปช่วยดูให้หน่อย ว่า มีชื่อเราไหมอยู่ในนี้นะครับ นะมีชื่อเราไหม ถ้ามีชื่อมีอะไรอยู่ในเขตนี้มีนามสกุลถูกต้องหมายเลขที่ถูกต้อง จำครับทีนี้ พรรคที่เราเลือกที่จะแลนสไลด์ ที่จะมาเพื่อปากเพื่อท้องพ่อแม่พี่น้องทุกวันนี้หมายเลขอะไรครับหมายเลขพรรคนะครับจำไว้นะฮะ อย่าไปถามกันนะเพราะถ้าถามข้ามเขตปุ๊บมันคนละเบอร์อีกนะ เขตที่เราอยู่เนี่ยเบอร์พรรคอีกเบอร์หนึ่ง และทีนี้ก็ดูผู้สมัคร พรรคที่จะแลนสไลด์เนี่ย หมายเลขอะไร นะครับหมายเลขอะไร จำไว้ให้ดีๆหมายเลขพรรคเบอร์นี้ นะครับ หมายเลขผู้สมัครเบอร์นี้ จำไว้จดไว้ในท่องไว้ ท่องสักนิดหน่อยนะคงไม่เสียหายหรอกครับทนมาแปดปีทนทุกข์ทรมาน ยังทนได้ แต่แค่ไม่อีกกี่วันนะครับวันที่สิบสี่พฤษภาจะเลือกตั้งเนี่ยทนสักหน่อยเถอะครับท่านผู้ชมทนสักหน่อยนะ อ้าวฟังเจ้าชายแล้วอย่าลืมนะครับ คิด แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็แยกแยะ หมายเลขพรรค เขตที่เราอยู่เบอร์อะไร หมายเลขผู้สมัคร เบอร์อะไรจำใส่ใจเอาไว้ครับ เจ้าชายบอกแค่นี้นะฮะวันที่สิบสี่พฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่เราจะลงประชามติพร้อมกันทั่วประเทศ เราจะแจกใบแดงพรรคที่อยู่ในกลุ่มแปดเปื้อนแปดปีที่ผ่านมา พูดแล้วทำไม่ได้สัญญาแล้วทำไม่ได้โกหกตอแหลหลอกลวงไปวันๆพอเขาถามไปมากๆคุณไพบูลย์นิติตะวันบอกนั่นเป็นแค่โปรโมทพรรค โปรโมทเป็นการประชาสัมพันธ์นโยบายเฉยไม่ได้เอามาทำ จำไว้นะครับ ทุกพรรคที่ไปร่วมกับรัฐบาลของคุณประยุทธ์จำไว้ วันนี้เราจะมาแลนด์สไลด์ด้วยกันครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับเจ้าชายเกษตรครับสวัสดีครับ